สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกับสาวอุ๋ยอีกแล้วค่ะมื้อนี้สาวอุ๋ยมาแหย่ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง แม่ละค่ะพี่น้องมีแต่ไข่ตรงๆค่ะ อุ้ยหมดค่ะ มันกัดเก็บค่ะพี่น้อง มีแต่ไข่ตรงๆค่ะพี่น้อง ฝีมือของเราเองเด้อค่ะพี่น้อง พูดค่ะ กัดเก็บคักค่ะ เราบ่ได้ใส่แป้งเด้อค่ะ เราแหย่แล้วเราก็ อั่น เทใส่ผ้าถาดไล่แม่มันออกค่ะซะก่อน จั่งเอาใส่น้ำ เอ๊ะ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  โอ้ยพี่น้องมีแต่ไข่ตรงๆมาเบิ่งแหน่ค่ะค่ะ พู้นน่ะ ไล่แม่มันออกค่ะโอ้ยเหี่ยพร้อม ค่ะพี่น้อง ได้หลายอยู่เดะค่ะ บอกเลยค่ะ ไปค่ะค่ะ พู้น พู้นน่ะ กัดเก็บแรงค่ะ ค่ะนี่ล่ะค่ะ ต้นบักม่วง สาวอุ๋ยแหย่หม้องนี้ล่ะค่ะพี่น้อง มันได้กินน้ำค่ะน้ำสร้างก็ใกล้ใกล้เนี่ยค่ะ มันก็เลยตรงค่ะพี่น้อง ไข่มันก็เลยตรงค่ะ สาวอุ๋ยเพิ่งแหย่เด้อค่ะ มีต้นเดียวนี่ล่ะค่ะที่เราได้กินมัน ปู๊ สาวอุ๋ยเข้าใกล้มันบ่ได้เลยค่ะมันดุแรง มื้อนี้ก็อากาศเย็นเย็นค่ะพี่น้อง คันอากาศเย็น มันจะบ่ปล่อยไข่มันค่ะมันจะกอดไข่มัน มันสิกัดไข่มันไว้ค่ะพี่น้อง สาวอุ๋ยสิพามาเบิ่ง สาวอุ๋ยมาผู้เดียวค่ะบ่มีตากล้องมาถ่ายให้ เนี่ยค่ะพี่น้อง ได้หลายอยู่เดะค่ะประมาณสองสามร้อยนี่ล่ะ สาวอุ๋ยว่ามันสิบ่มีค่ะ พอดีไอ้เรามาแต่สวนค่ะ มาแต่สวนอ้อยก็เลยลองแหย่เบิ่งกันนะว่าซั้น ได้อีหลีค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ะ แต่สะออนสะออนค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ยามมื้อแลงค่ะแดดค่อยค่อยค่ะพี่น้อง แดดแอมแซมค่ะ ก็สะอ่อนอยู่เด้ค่ะพี่น้อง มันตรงดีนะ ก็ยังหลายหั่งอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หั่งนี่ค่ะ เทิงหัวเฮานี่ค่ะ พี่น้องเห็น นี่เด้ค่ะ พี่น้องเห็นบ่คะนี่ หั่งมดเด้ค่ะนี่ เฮาบ่คันได้แหย่ค่ะพี่น้อง เอาไว้แหย่มื้อหน้าค่ะ พี่น้อง สาวอุ๋ยเห็นอีกแล้วค่ะ เห็นค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นสาวอุ๋ยบ่